ยกที่สาม
สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube Sorphattanachai ครับอยู่กับผมวิรศักดิ์เล็ก Sorphattanachai เอาไว้ที่ไทยไว้ฝากครับมวยคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างฝ่ายแดงครับแหลมโพศิษย์คุณวัดสันเจอกับทางยอดอมรินทร์รถสวยจ่าเจตครับก็แหลมโพซ้อมสิงห์มาวินนะครับยอดอมรินทร์ก็ซ้อมที่รถสวยจ่าเจตนี่แหละครับเพื่อนๆครับก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเจ้ายอดอมรินทร์นี้ก็แตกออกมาจากทางค่ายมวยศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับส่วนแหลมโพเองก็มาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินครับกับพวกซีอุยกับพวกตะเภาแก้ววันนี้มาดูกันครับแหลมโพเองนี่มีดีกรีเป็นแชมป์นะครับวันนี้มาเจอกับทางเจ้ายอดอมรินทร์ครับที่บอกว่าตอนนี้ฟอร์มก็เรื่อยๆนะกำลังทำฟอร์มขึ้นมาเลยนะครับในการย้ายเข้ามาชกที่สายศึกของเพชรยินดีครับเพื่อนๆครับ ยกนี้เป็นยกที่สามนะครับ แหลมโพศิษย์คุณวัดสันครับมวยซ้ายนะครับเป็นมวยเข่าเปิดเกมขวางหน้าแทงบูดุดันครับเป็นมวยเข่านะเพราะฉะนั้นเราต้องมาติดตามดูกันไปครับส่วนยอดอมรินทร์ครับหรือว่าเจ้าแสงอาทิตย์ศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องครับเป็นมวยฝีมือนะครับมีจังหวะเตะซ้ายแล้วก็เหลี่ยมเชิงดีวันนี้ดูท่าแหลมโพจะเดินเข้าไปตีเข่าแล้วครับเพื่อนๆครับเบียดมาครับเตะซ้ายไปแสงอาทิตย์แหลมโพพยายามเดินเบียดจะคว้าคอตีเข่าให้ได้โอ้ยเตะลุยกระถือแข้งซ้ายครับ ยกที่สามตามดูกันครับเพื่อนๆครับเรทก่อนหน้านี้อยู่แหลมโพประมาณสามสองครับตอนนี้ยกที่สามเพื่อนๆกำลังรับชมกันอยู่ราคาเนี่ยแดงต่อเจ็ดสี่เฮ้ยไม่ใช่สิเจ็ดสองครับเจ็ดสองครับสามหนึ่งประมาณนี้เจ็ดสอง สามหนึ่งอยู่แดงครับ ก็ดูทรงจากการเดินพยายามไล่จับคอเสียบนี่แหละครับดูถ้าจะเร่งเกมแล้วครับสำหรับเจ้าแหลมโพ มวยเข่าทั้งแถบครับถ้าพูดกันตามตรงครับมาจากแดนใต้แล้วก็ค่ายมวยสิงห์มาวินครับ มาครับบิดเบียดล็อกลัดมัดกับการกดแยกออกมา ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ครอบครัวมวยครับช่อง YouTube Sorphattanachai ถ้ารักมวยเราคือเพื่อนกันครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ มาครับจาระเวนถอยออกสาดแข้งซ้ายสาดแข้งขวาแหลมโพไม่สนเดินชนตีเข่าครับหาจังหวะตี ดูบรรยากาศในเวทีมวยรังสิตนะโอ้โหสุดยอดเลย ก็น่าจะเป็น เวทีที่ ตะกอนมันเปิดไม่ได้เขาก็ย้ายไปจัดที่รังสิตกันนะครับผมเองนี่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไกลเลยบ้านผมอยู่ แถวแถวลาดดำเนินครับ มาดูครับ ยกที่สามนะครับยกนี้ครับแหลมโพเดินย่างเข้าไปย่างเข้าไปท่านกกระยางเดินถีบซ้ายถีบขวาพยายามจับคอ เจ้าแสงอาทิตย์ถอยถอยต่อยหมัดขวา ตีโอ้ยคือเข้าขวาไป แสงอาทิตย์ดูออกแข้งน้อยไปเลยครับ น่าจะสาดแข้งทีๆหน่อยนะแสงอาทิตย์หน้า มาครับ นี่ครับไม่ออกแข้งครับ นี่ออกแล้วครับแข้งซ้าย แสงอาทิตย์ หรือว่าเจ้า ยอดอมรินทร์ครับชื่ออาร์มครับชื่อเล่นชื่อน้องอาร์มครับ
ยกที่สี่
ตามกันต่อยกที่สี่ครับมาครับ ต่อยหมัดซ้ายครับแสงอาทิตย์ครับ เบียดเบียดล็อกลัดมัดไปครับ โอ้โห บอกกันตามตรงนะครับตอนนี้ราคาก็อยู่แดงแพงแล้วครับก่อลูกเดินนี่นะครับเราดูว่าแสงอาทิตย์นี่จะออกแข้งน้อยไปหน่อยครับ ดูท่าจะว่าดูครับมีหมัดครับหมัดคอยขวางไว้ครับ จะจับครับคือเจ้าแหลมโพพยายามจะจับแสงอาทิตย์นี่ก็ต่อยหมัดไว้ครับเพื่อนๆครับ เบียดไปครับมีหมัดครับ มุดมัดฟัดรับไปครับพยายามจะขย่มเข่าเหมือนกันแสงอาทิตย์ตีคืน ตีซ้ายครับแหลมโพแสงอาทิตย์ก็เคาะคืนเหมือนกันครับ ลูกวงในชัดเจนครับผมว่าแหลมโพนี่ก็น่าจะได้เปรียบชัดเจนแล้วครับดูจากการไล่จับคออย่างนี้ครับแสงอาทิตย์เองก็ไม่เอาเท่าไหร่ครับ ถ้าจะถอยออกมาเล่นวงนอกอย่างเดียวเลยนะ หมุนออกมาครับนี่ครับมีแข้งขวาครับแหลมโพแสงอาทิตย์สาดซ้ายมา ขยับขยับต่อยหมัดซ้าย โอ้เตะแน่แสงอาทิตย์เตะแน่หำเตะซ้ายนั่นแหละครับอืม มันได้จังสั้นนะมันได้จังสั้นออกแข้งทีทีน่าจะดีกว่าครับ โอ้ยแหลมโพตีครับแสงอาทิตย์ตี คนละดอกคนละทีครับทีมงานฝ่ายแดงนี่สั่งกดคอครับล็อกล็อกคอล็อกคอเห็นว่ากดคอไว้กดคอไว้ดูจากพี่ใส่เสื้อกั๊กสีแดงนะตีซ้ายครับ ตีซ้ายอีกแล้วครับแหลมโพ โอ้โห คือน่าจะสั่งเขย่าตีเลยนะครับ มาครับกดตีซ้ายครับเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ตีไม้ตีไม้ไม่ได้ครับแสงอาทิตย์กดไว้ครับ ราคาเหลือแปดหนึ่งเท่านั้นนะครับแปดหนึ่งครับเพื่อนๆครับ ไป เสียบไปครับแสงอาทิตย์เสียบคืนครับ โอ้ย ทีมงานนี่สั่งออกนะไม่ไม่ออกแข้งนะแสงอาทิตย์ น่าจะออกลำบากแล้วเจ้าแหลมโพเดินชิดอย่างเดียวเลยออกแข้งไปมันก็แบบยังไงอยู่นะโอ้ดูแหลมโพเสียบครับ แสงอาทิตย์ต้องมีหมัดมาช่วยแล้วครับ แหลมโพนี่เขาไปล็อกคอครับแข็งแกร่งแข็งแรงจริงครับ ดูครับวงในนี่ไล่แขนนี่ดูได้เปรียบครับ ราคาแพงแล้วครับตอนนี้ครับเมื่อกี้อุตส่าห์ราคาลดมาดีๆนะแปดหนึ่งนะตอนนี้ก็พุ่งมาสามสิบหนึ่งไปแล้วครับ ราคาแพงครับ นี่ครับเดินเข้าไปครับ แสงอาทิตย์เองก็ถอยอยู่นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ครับตอนที่ผมดูนะแต่ว่าเจ้าแหลมโพเนี่ยเดินบุกเห็นชัดเจนครับว่าเป็นตัวเดินครับ แสงอาทิตย์เองนี่ถอยตั้งรับพยายามต่อยหมัดนะครับแข้งนี่ก็ออกได้ไม่ไม่เนียนเท่าไหร่เดินละเดินละไปยกสี่ เดินไปต่อยเดินไปเตะครับ หมดยก ขึ้นยกที่ห้าครับเพื่อนๆครับแหลมโพ
ยกที่ห้า
กับยอดอมรินทร์รถสวยจ่าเจตนะครับหรือว่าเจ้าแสงอาทิตย์ครับก็คุ้นแต่ชื่อแสงอาทิตย์นะเนาะ ยกนี้มีอัดฉีดแสงอาทิตย์มา สองแสน บาทครับมาดูว่าแสงอาทิตย์จะทำอย่างไรครับ มาดูว่าจะใช้ลูกไม้ไหนครับดูท่าเนี่ยถ้าเป็นความน่าเชื่อถือบนล็อกเนี่ยก็ไปทางแหลมโพกันหมดครับดูครับยังเดินครับแล้วตัวยังเดินนะครับยกที่ห้าครับเดินเข้าไปคว้าคอไว้ครับคืออยู่วงนอกไม่ได้ครับอยู่วงนอกนี่จะเป็นเพลงแข้งของแสงอาทิตย์ครับ วันนี้ถือว่าวางเกมมาดีครับยกสามเนี่ยเริ่มเดินบู๊แล้วครับ ก็เดินมาตลอดครับนี่ยกห้าแกยังเดินอยู่เลยครับ แหลมโพครับ อ้าวยอดอมรินทร์มีหมัดหมัด กอดกอดไว้กอดไว้ ดูครับดูจังหวะไล่แขนครับ พยายามจะฟันศอกเหมือนกันแสงอาทิตย์เตะซ้ายเออออกสั้นอาม เตะไปแน่บักคำ อืมแหลมโพนี่เข้าคว้าคอครับแล้วก็ดูครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมวงในของเจ้าแหลมโพนะครับอย่างนี้ถือว่าหมดจดครับในเรื่องของการจับคอตีเข่าครับ เพื่อนๆครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube Sorphattanachai ด้วยนะครับเดี๋ยวก็ปล่อยบรรยากาศนะครับมวยคู่นี้ให้เพื่อนๆดูกันไปเรื่อยๆจนจบครบยกเลยนะครับ เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับแอดมินขอลาไปก่อนครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุผุสุคนครับ
ก็เดินทางมาถึงคู่ที่สองครับ ระหว่างศึกมวยมันวันศุกร์วันนี้ครับระหว่างเจ้าแหลมโพกับยอดอมรินทร์ครับตอนนี้ก็หมดยกห้ายกสุดท้ายครับ ระหว่างการรวบรวมคะแนน ก็เป็นทางด้านมุมแดงครับเจ้า แหลมโพครับก็เอาชนะคะแนนทางด้านเจ้ายอดอมรินทร์ไปนะครับคู่ที่สองศึกมวยมันวันศุกร์วันนี้ครับที่เวทีมวยรังสิตครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหลังเกมครับ